ก็ไม่ต้องงั้นก็
ไม่มีไม่มี
โอเคโอเค
เรียกเข้ามาได้เลยที่นี่
ไหวไหมไม่อ่ะอ่ะ
แล้วก็ใส่จาน
หมดแล้วใช่ไหมนี่ไม่ใช่ใช่ไหมแบบนี้นะไหวนะไอโจปัก
ไม่ตลกอ่ะ
ค่อยหน่อย
เนี่ยไอปีปีก่อนๆนี่ก็ใช้ถ่านเน่าๆนี่แหละว่า
เออยี่ห้อ
จ้า
แหมใช้ถาดเน่ามาสิ
เดี๋ยวแปลกระเป๋าใส่ได้เลอะแล้วเนี่ย
ขอจาน เอ้ย
นี่มันรวมไม่ได้ใช่ไหม
รวมได้ไงให้มันเป็น
ไม่ใช่นี่นี่เดี๋ยวถุงนึงแล้วไม่ใช่ถุงนึงไม่ไม่ไม่
เอ้าแล้วคง
ปีหน้าจะได้ไม่ต้องถือมา
ค่อยมาเออเออไม่แล้วเก็บไว้ไหว้ใหม่ได้
เอาออกสิเข้าไม่ต้องพูดแล้ว
อ๋อ
อุ้ย เสียว
เออเนี่ย
เสียวมากเลย
ถือไว้นะถือชามไว้
ถุงแดงๆอะอยู่ไหนอะมึงดูหน่อยดูถุงแดงๆอะ
เสียว
เขียวคอเขียวคอไม่รู้จะโทษใครดีนะ
เอาหมูใส่นี่มาเลยพี่เนี่ยก็ได้นั้นหมูนี่ก็ได้
ไม่พาก็เอามาอีกนิด
หันหัน
นี่
เออ
ตาแซง
ปลาหัน
เก็บไว้ก่อน
ปลามาปลามา
ข้างในอยู่ในแล้ว
เก็บไว้ก่อน
ข้างในมาแล้ว
ไปไหน
เนี่ย
ถุงใหญ่ไง
ที่มืออ่ะ
ไม่มีคำสอนเนี่ย
นี่ไงมีสองจานแล้วไง
เอาทั้งหม้อมาตั้งดิหม้อมีน่ะ
หม้อข้าว
เออ
เนี่ยวางตรงนี้ก็ได้
เป็นเซเว่นหรือไงเนี่ย
ตรงนี้ก็ได้
ทำไม
ตั้งทั้งหม้อเลยดิหม้อมี
อันนี้อัน
ไอ้จะไอ้ชั้นนี่ข้าวมันไก่นะเออ อันนี้ข้าวขาว เอายกทั้งหม้อมาเลย
เฮ้ยเดี๋ยวโดนหม้อข้าวจอมหนีลบจอม
บินดิ
ลืมไปเปล่าวันเนี้ย
ร้อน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 
ตอนนี้ร้อนเงิน
ก็จะได้แบ่ง
กาแฟนั่นแหละปลา
เฮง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 
เต็มเต็ม
ไม่ร้อนแล้วเย็นแล้ว
ใหญ่
เกมขอรอบละร้อยล้านร้อยล้าน
เล็กไงฮะ
ใส่ไม่ไม่หวาน
นี่
สองร้อยกว่า
หกสิบเท่าไหร่
หกสิบสี่หกสิบสอง
อ๋อยังไม่สอง
แพ้หกสิบเก้า
เกือบสามร้อยแล้วไหม
สามร้อยเอ้ย
เฮ้ยเกือบสอง
สองร้อยหกสามสิบแปดนั่งไปกูสามร้อย
ก็จะไม่กูนึกว่าจะไม่ทักกูกูนึกว่าจะไม่มีใครทักกู
มาลงมาลงกล้องอยู่เห็นป่ะเดี๋ยวไงทำมา
อะไรคิดว่าใจคอมึงได้กูอยู่เป็นร้อยปีเลยเหรอ
สองสา มนี่มีให้หวยด้วยเฮ้ยให้หวยให้หวยพอแล้ว
ถ้างวดนี้ถูกซื้อให้เป๊กหนึ่ง
อุ้ย
เป๊กเดียวนะ
เอามาจิบเหรออ้าวหนึ่งสองสามยิ้มได้ไม่เก็บตังค์ชีดโอเค เอาหลานๆจะเข้าไหมหลานๆยืนหลัง
แล้วถ้าไม้หมดแล้วนั้น
ไอ้นี้นี่มันความอดทนสูง
หลานๆยืนหลังเก้าอี้
อยากอยากขี่ข้อกันเด็ก
ได้ได้ได้
พยายามบีบให้มันหมดอ่ะ
หมดไหมไม่หมด
อ้าวหนึ่งอ้าวไม่ต้องแล้วหนึ่งสองสามชีด
อ่ะคนคนที่ไหนมาด้วย
เดี๋ยวยังอ่ะมา
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฉี่แล้ว
อยู่ตรงนั้นก่อน
อยู่นะจะบอก
กูนี่แหละโอ้โหนั่งซะหน้าจอเลย
เคยเห็นคนหัวล้านจนมาก
หนึ่งสองสามอีกที่หนึ่งสองสามอ่ะ
เดี๋ยวสักพักก็จะถามว่าใครอะ
อย่าเพิ่งไอ้ขวกยังไม่ถ่ายเลย
เมื่อเช้า
ขวกเข้าไปมั่ง
จอครึ่งชั่วโมงก็ถาม
ขวกไปมั่ง
ไม่รู้เรื่องว่าเขาเป็นใคร
ฮะไม่รู้ดิเฮียยังไม่เคย
เอาว่า
ไม่กินมีใช้ตลอด
หมายถึงยังไม่เคยรวย
รู้ดิ
ว่าญี่ปุ่นแม่งมีอะไรก็บอกอะไรก็
เออพัดลมเนี่ย
อธิษฐานอย่างเดียว
เออหลังก็ถิกปากเลยเออย่างไงข้างหลัง
เลยเห็นไหมล่ะพอแก่แล้วเหมือนเลย
พันกว่าบาท
เออเออ
พันกว่าบาท
เข้าไปยิงเข้าไปยังไว้ใกล้ๆหนึ่งสอง
สรุปเราไหว้ลูกหรือว่า
สาม
อย่าเพิ่งไหว้ไม่ได้ไหว้เว้ยอย่าเพิ่งไหว้เว้ยเออยังไม่ได้บอกไหว้
ไม่ เราก็ไปยืนไม่แล้วไปยืนเราก็คิดว่ามีลูกเพิ่ม
ยังไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องยังไม่ต้องยังไม่ต้อง
ไหนไหนไหนเหลือไหม
ขายยัง
กูสองคนยังไม่ได้อะไรเข้าไปแอบแล้วแบบเนียนเลย
ถ้าจะชิดขนาดนั้นนะ
เอาไม่ได้ เดี๋ยวเขาไม่รู้เว้ยมายังมาแล้วลูก มันบอกว่ามันเนี่ย
สี่ศูนย์ก็เพิ่งจะออกศูนย์สี่เพิ่งจะออกก็ไม่ได้มาสี่ศูนย์
ศูนย์หกศูนย์หกหกศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์หก
ว่ากันเข้าไป
เราตรงไหนอะเมื่อกี้จมูกเลย
ไปในรูจมูก
โอ้ย
จุดให้มันติดกันไง
เอาไอ้นั่นมีเออเอออันนั้น
ไม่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 ดึงมาทางนี้หน่อยอะไม่ดูท้ายรถเขาบ้าง
มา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 
เออ
ไม่ต้องละเฮีย พอละ
มันแค่นี้เดียวเอง
เดี๋ยวมีอีกด้วยนะกระดาษ
เผาแค่นี้
ตกตังเงินสดใช่ไหมไปโอนเงินใช่ไหมบัตรเครดิตนะเขาโอนเงิน
เผาเครื่องรูดบัตรไปด้วย
บัตรเครดิต.